จุดจุดตรงนี้นะครับจะเป็นจุดชมชมวิวชมสะพานแขวนนะครับ สะพานแขวนจะอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้เราเดินขึ้นมา ไปดูจุดชมวิวภูเขาสักหน่อยนะครับว่ามันจะสวยสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรา ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ทางสามแยกนะครับที่ว่าป้ายจะบอกว่าเรา ไปดูจุดชมวิวนะครับตัวนี้ก็เป็นอะไร กัมมักซอน มังเดนะครับผมก็คือดูจุดชมวิวของภูเขากัมมักซันนะครับคือเดินไปขึ้นไปทางซ้ายมือนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับก็จะดูวิวอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวยังไง ขอนั่งพักก่อนแล้วก็ เดินไปดูทีละข้างนะครับเดี๋ยวเราไปด้านนี้ก่อนกัมมักซันเดี๋ยวไปดู ตัวนี้ครับ ไปดูจุดชมวิวภูเขาสักหน่อยนะครับว่ามันจะสวยสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรา โอ้บอกเลยว่าวันนี้คุ้มครับเพื่อนๆคุ้มมากครับผมมาเที่ยวโอ้สุดยอดเลยครับผม นี่ถึงแล้วนะครับผม จุดชมวิว เราจะเดินขึ้นไปดูจุดชมวิวภูเขาของกัมมักซันสักหน่อยนะครับ โอ้ เหนื่อยนะครับเพื่อน นี่ครับผม จุดชมวิว โอ้โหสุดยอดเลยครับ จุดจุดตรงนี้นะครับจะเป็นจุดชมชมวิวชมสะพานแขวนนะครับ สะพานแขวนจะอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้เราเดินขึ้นมา ก็ เรียงรายไปด้วยภูเขานะครับเพื่อน สวยงามครับเดี๋ยวผมขอเก็บภาพบรรยากาศ สักนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปนั่งพักกันครับผม โอ้สุดยอดครับเหนื่อยครับ เดี๋ยวผมขอวันนี้ผมมาคนเดียวไม่มีใครถ่ายรูปให้นะ เดี๋ยวผมจะวาน พี่ๆ ถ่ายรูปให้สักรูปหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ครับคือเมื่อกี้เนี่ยนะเราเดินไปดูจุดชมวิว สะพานนะครับแล้วก็ แล้วเราจะไปดูตรงนี้ว่ามันมันคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ ไป นี่ก็เป็นจุดพักนะครับ เป็นจุดพักของนักท่องเที่ยวนะครับผม ก็เดินขึ้นมามัน เหนื่อยก็นั่งพักแวะพักสักหน่อย เดี๋ยวไปดูว่า ตรงที่ตรงตรงอีกขวามือของเรานี่มันจะคืออะไรนะครับ มันจะเป็นอะไร
낙엽 많아서 찍어서 하고 다녀.
ครับผมตอนนี้ผมเราก็จะเดินทางกลับกันนะครับ ก็ ตรงที่เราเดินไปเมื่อกี้นี่ก็เป็น ป้อม บังเกอร์เก่านะครับ ในสมัย สงครามนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็เป็นทางเดินลงไปที่จอดรถเฉยๆ ก็ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับนะครับ เก็บภาพบรรยากาศนิดหน่อย แล้วก็จากนั้นก็จะเดิน ทางข้ามสะพานไปอีก ทีหนึ่งนะครับผม โอ้โห สวยงามมากนะครับ ก็ สุดยอดเลยครับ ครับเพื่อนเราก็จะเดินทางกลับกันนะครับ เดินกลับไปอีกรอบนึงครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไป โอ้ย ตอนนี้ก็นัก นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะแยะแล้วครับ มันก็ ดูเหมือนจะแกว่งๆสักหน่อยนะ ตัวสัตว์ไม่โคตร จากนี้นะครับเพื่อนเราก็จะเดินทางขึ้นไปที่ไปดูวัด วัดของศาสนาพุทธนะครับ ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ใน เกาหลีใต้นะครับแล้วนู่นอยู่บนเขานู่นนะครับเพื่อนไม่รู้ว่า จะไอ้นั่นหรือเปล่า จะเดินขึ้นไปไหวไหม นะ มาดูชมวิว รอบๆนะครับผม โอ้สุดยอดเลยครับผม ก็ มัน สถานที่ท่องเที่ยวมันก็ไม่ไกลจากที่พักเท่าไหร่นะครับ ก็มากันได้ ผมนั่งรถบัสมานะนั่งรถนั่งรถบัสมาประมาณยี่สิบนาทีนะครับผม ก็ใช้เวลาเดินทางยี่สิบนาที ครับ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเพื่อนเราก็จะ <coughs> ขอลาเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าคลิป ติดตามรับชมคลิปต่อไปนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนู่น ไปดู ไอ้วัดของศาสนาพุทธนะ โดยที่ไม่รู้ว่าจะเราเราจะขึ้นไปได้ไหมตอนนี้ผมพูดก็ไม่ไม่ค่อยไอ้นั่นแล้วเพราะว่าผมดูดิ สูงไหมล่ะ โอ้โห สุดยอดเลยขาสั่นดิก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 แล้วครับเพื่อนโอเค นี่นะ ครับเดี๋ยวเราจะลากันตรงนี้เลยเดี๋ยวคลิปต่อไปนะไปดู วัดที่อยู่ข้างบนนะวัดของศาสนาพุทธนะไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะเดินขึ้นไหวไหม นะก็ติดตามรับชมไปเรื่อยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ ลาก่อนนะครับผม